เฮ้ย เปิดมามีกล้อง dolly เข้าด้วยวะ <laughs> ว่าบรรยากาศแม่งดีแล้วงั้นก็แล้วแต่นะครับสำหรับทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Microbial Sector ครับ ตัวเกมพูดถึงเรานะครับ นักวิจัยคนหนึ่งนะครับ ที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต แล้วเหมือนกับว่าจะต้องมารับงานนี้ เพราะว่าเงินหมดเงินช็อตนะครับ มีงานแล้วก็เลยมาทำไว้ก่อน โดยที่เราไม่รู้เลยว่างานนี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับอะไร มันจะอันตรายแค่ไหน แล้วมันจะนำพาเราไปสู่จุดไหนกันแน่ เห็นว่าเกมมี หก ฉากจบเล่นไม่ยาวมาก มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร Microbial Sector ครับ ลองลุยกันดู เอาเป็นว่าก่อนจะดูคลิปจบ ฝากกดไลค์กด sub กันนะครับ เกิดยังไม่ได้กด อ่า นี่เป็นการทำงานวันแรกของคุณ คุณไม่รู้ข้อมูลอะไรมาก เพียงแต่ว่าคุณต้องทำเพราะว่าเงินคุณช็อตจริงๆ เรื่องราวแม่งบอกคุณในสามบรรทัด ผมต้องไปชั้นไหนอ่ะ ผมอยู่ชั้นหนึ่ง กูไปชั้นสิบเลย กูชอบมาก ใช่เหรอ ไปชั้นสิบจริงๆเหรอ อ้าว จอดกูที่ชั้นแปด เฮ้ย เหมือนจะมีคน ไม่จะไปชั้นสิบ ชั้นผอเอาแม่งพากูไปส่งข้างล่างด้วย อืมอืมอืม หนึ่งฉากจบว่าไว้คุณตัดสินใจจะกลับบ้าน คุณกลัวเกินกว่าจะเริ่มงานนี้เหมือนงานนี้ไม่ได้เหมาะกับคุณ มีหกฉากจบกูได้ไปแล้วหนึ่ง เออเออก็ก็ลุยต่อแล้วกัน กูไปแล้วใครไม่รู้อยู่ตรงนั้น ห้องกูห้องไหนอะสวัสดีครับ เดินไปนู่นละ สวัสดีสวัสดีพี่ชายอ่าปิดประตูล็อกเรียบร้อย เหมือนจะเป็นสถานีวิจัยสักอย่างที่เหมือนจะมีคนใส่ชุดกราวนะครับ เข้าไปในห้องของตัวเอง คงจะเป็นเหมือนกับว่าศูนย์วิจัยที่จ้างนักวิจัยแบบเยอะๆละมั้ง โอ้ผมชอบบรรยากาศแบบนี้จัง โอเค อะไรคือ แปดสองแปดสามอะครับ Amoeba Astralis เหรอ Amoeba Astralis นะครับนะ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ที่ตัวโปร่งแสงนะครับ แล้วก็มีรูปร่างเหมือนหยดน้ำ โครงสร้างภายในของมันมีรูปร่างเหมือนดาว ที่จะเรืองแสงออกมาเล็กน้อย เราจะเจอสิ่งมีชีวิตนี้บนพื้นผิวของดาว ที่เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยจุลินทรีย์วัตถุมากมาย ก็คือถ้าเกิดเจอจุลินทรีย์ตัวนี้คือที่นั่นมันสภาพดีใช่ปะเอาเป็นว่านี่เหมือนจะเป็น instruction นะครับนะ เป็นสอนงานละมั้งครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำงานวันแรกในฐานะ Life Form Researcher หรือว่านักวิจัยสิ่งมีชีวิต เรานั้นดีใจอย่างยิ่งที่จะให้คุณเข้าร่วมทีมของเรา กดปุ่มลูกศรชี้ขวาเพื่อทำการส่งของบางอย่างผ่าน belt เข้ามา หยิบของที่จำเป็นต้องวิจัยขึ้นมา วางไว้บนเครื่องแพลตฟอร์ม แล้วก็ทำการกดบวกเหรอ ทำการสแกนของสิ่งนั้นโดยการกดสัญลักษณ์นี้เป็นตัวสแกน แล้วก็ใช้ตัวปุ่มเหมือนคันโยกเหรอครับในการเอาแก้วที่เป็นตัวปิดออก แล้วก็กดรูปตาเพื่อทำการเอากล้อง microscope ส่องลงไปยังตัวเป้าหมาย ทุกๆ life form จะเป็นรหัส ให้เราทำการใส่รหัสเข้าไปในตัว keypad เพื่อทำการสแกน ถ้าเกิดไม่เห็นตัว life form ในระบบของเราให้กดพิมพ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ๋อ ก็คือไม่เจอสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กสินะ หยิบตัวของที่ทำการตรวจสอบเสร็จแล้ว วางไว้บน conveyor belt เป็นเหมือนกับสายส่งของนะครับนะ แล้วก็ทำการกดลูกศรขวา เพื่อส่งไปยังนักวิจัยคนถัดไป เอาเป็นว่าปุ่มนี้ที่เขาบอกกดปัง เราเป็นคนที่อยู่ห้องซ้ายสุด แสดงว่าจะถูกส่งต่อไปทอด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 ไปหาคนที่อยู่หลังจากเราหยิบ ตามที่บอกก็คือว่าเมื่อมาถึงแล้วทำการสแกนทำการยกฝาออกแล้วก็ทำการเอากล้องลงโอเคเข้าใจแล้วครับแพทเทิร์นแบบนี้ ทำการสแกน เว้ยไฮเทคอยู่นะผมชอบธีมจัง ทำการยกฝาออกอย่างนี้จึ๊ก ก็ดูดีนะแล้วก็เอากล้องลง แล้วกูก็ส่องใช่ไหม W A S D ในการขยับ Q E ในการซูมเหรอ ไอ้นั่นป่ะผมคิดว่าไอ้เหลืองๆน่าจะเป็นสิ่งที่ผมต้องซูมเข้าไปได้ โอ้ชิ ไอ้นี่ผมว่าผมเห็นอยู่นะ เหลืองๆเป็นเหมือนกับปลาดาวเหรอ ว่ากูเห็นอยู่นะ ไอ้นี่แหละครับมูคอเฮลิโอไซคลิสแม่งเอ้ยถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะครับนะ correct กันได้แต่อย่าว่ากันนะครับนะมูคอฮิลิโอไซคลิสเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเด่นคือมีรูปแบบการกระจายสปอร์เฉพาะตัวภาพที่เห็นจะเป็นโครงสร้างของวงกลมที่ชัดเจนและก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนลำแสงของแสงอาทิตย์ที่แผ่ออกมาจากตรงศูนย์กลางเชื้อราชนิดนี้จัดอยู่ในวงเดียวกันกับมิวโคลาเลสที่พบเจริญเติบโตได้ทั่วไปจากลำต้นอ่อนของพืชและดอกไม้ลักษณะทางสันฐานวิทยาที่โดดเด่นทำให้สามารถจำแนกได้ง่ายภายใต้กล้องจุลทรรศน์ช่วยในการระบุชนิดและการศึกษาค้นคว้าด้านเชื้อราก็คือเป็นตัวเชื้อราที่พบเจอได้โดยง่ายนะครับไม่ได้หายากอะไรอันนี้คือศูนย์สองหนึ่งสี่ใช่ไหม เท่าที่ผมเห็นนะครับ ศูนย์สองหนึ่งสี่น่าจะถูกนะครับนะผมเห็นมันก็ไม่ได้มีตัวที่เหมือนจะเจ๋งกว่านี้นะ Enter แล้วก็ ยก ไปวางไว้ตรงโน้นวางแล้วไปต่อ ไม่ได้ยากเรื่องการดูยากตัวทำความเข้าใจนะครับว่ากูกำลังส่องอะไรอยู่โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ยหน้าตาเหมือนดอกไม้ ส่อง แล้วก็สแกน สแกนดูถึงความผิดปกติแล้วครับว่ามันจะฉกเราหรือเปล่าเหรอ ก็ไม่เห็นว่ามันจะฉกเรานะ เปิดขึ้นมา แล้วส่องเข้าไป หน้านี่ไง รูปดาวอ่ะอันนี้ไงอันแรกสุดที่เจอเลยอ่าก็คืออันนี้ อันนี้คือ Amoeba astralis ครับอันนี้คือแปดสองแปดสามครับเออชี้ได้ง่ายเดี๋ยวเว้ย โอเคครับเราตีเรียบร้อยแล้วก็ อย่างนี้เอาตาหลบไป แปดสองแปดสาม ไม่ฉกกูเนอะ เฮ้ยเริ่มสนุกแล้วว่ะ เกมที่มันแบบดูมีเกมการเล่นที่น่าสนใจผมก็จะ ไม่ได้ส่งผิดนะ ไม่ใช่แม่งคนห้องข้างแม่งโดนฉกไปแล้วนะ แย่เลยนะแบบนั้น สแกนก่อน สแกนเพื่อหาสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวหรือรุนแรงเหรอครับ แล้วสแกนแล้วจะเพื่อดูอะไรอ่ะ มันก็มองไม่ออกมันก็เขียวๆหมดนะ เดี๋ยวลองยกซิ มันดูไม่ได้มีอะไรน่ากลัว ลองส่อง มันคืออะไรหรือเปล่า อันเนี้ยมันนับไหมอ่ะ มันดูเป็นเลื้อยๆอ่ะ เขียวๆเลื้อยๆหรอ อันไหนวะ อ๋อนี่ไง อาลูมินีเฟล่าฟิลิฟอร์มิสเหรอ แม่งเชื่อแล้วว่าชื่อแม่งอ่านโคตรยากเลย Luminiferula filiformis เหรอ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อเถาวัลย์เรืองแสง เป็นเถาวัลย์ที่เรียวบางและเปล่งแสงสีเขียวสว่าง เถาเหล่านี้มักพบเจริญเติบโตบนต้นไม้และไม้ที่ผุพัง การเรืองแสงของเถาวัลย์เรืองแสงนี้ให้แสงสว่างที่เบาบางและน่าขนลุก พวกมันถูกศึกษาเพื่อประโยชน์ในการนำไปใช้เป็นแสงสว่างธรรมชาติ และการวิจัยเกี่ยวกับการเรืองแสงทางชีวภาพ ก็คือสามารถสกัดไปทำสารเรืองแสงธรรมชาติได้แหละครับ สองเก้าหนึ่งเจ็ด เฮ้ยมันสนุกนะ ผมชอบนะครับ เกมแนวแบบค่อยๆนั่งดูค่อยๆนั่งไปพิเคราะห์กันไปอ่ะ ปะเอานี่ออกแล้วก็ครอบลงมา แล้วมันจะใส่ jump scare ตอนไหนอะครับ กูเล่นเพลินเลยนะ บอกให้รู้ไว้ หกฉากจบเนี่ย มีอยู่หน่อเดียวโดดๆแบบนี้ กูต้องส่องไหมเนี่ย หน่อม่วงๆนี่มัน <laughs> เห็นชัดๆสุดๆเลยอ่ะ อันไหนๆก็ไหนๆนะครับ กูสแกนก่อน เดี๋ยวแม่งฉกกู โอเค แต่ทำไมสแกนไม่เจอ ผมอ่านก่อนดีกว่ามันอันตรายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวแม่งเปิดมาแล้วมันฉกนะ ไวตามอฟมิวทาเจน เป็นสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ มีลักษณะเด่นคือการเจริญเติบโตเป็นก้อนสีฟ้าโปร่งใส ซึ่งสามารถติดเชื้อทั้งสัตว์และพืช สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีโครงสร้างคล้ายหนวดที่ยืดยาว ซึ่งดูดซับสารอาหารจาก host หรือว่าร่างต้น การติดเชื้อจะนำไปสู่การกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ใน host ผลกระทบและวงจรชีวิตของไวตามอฟมิวทาเจนยังคงเป็นที่ไม่ทราบแน่ชัด ทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง อันตรายนี่หว่า มันจะโดดเกาะหน้ากูไหมอ่ะ มาสแกนไม่เจอเรื่องของเรื่อง ผมเอากล้องมาลงดูได้ไหมโดยที่ไม่ต้องยกฝาครอบออกอ่ะ ผมเสียวมันจะเกาะหน้าไง ไม่ใช่อะไร เหมือนเปี้ยเลยทุกคน ไม่น่าเสี่ยงมั้ง ไม่น่าเสี่ยง ไม่น่าเสี่ยง ไม่รู้มันไอ้ก้อนนะมันคือก้อนอะไรอ่ะ หัวคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ามันดูดสารอาหารจนแห้งกังหมดแล้วอ่ะ เก้าสี่แปดเจ็ด ไม่ได้มีตัวอื่นที่มีรูปลักษณ์คล้ายๆกันนะครับนะ กูไม่รู้ เป็นภาระของคนต่อไปแล้วกัน ไม่ใช่เรื่องของกูละ หวังว่ามึงจะร้องจากนะ ไปเลย เว้ย ตกใจ พักกินข้าวเที่ยง โอเค หยิบไปหนึ่งชิ้น และกดปุ่มส่งต่อ แม่งส่งซุปเขียวมาให้ด้วยคนละอัน น็อตตี้กับการจ้วงชิม เสียงมึงสเลิฟได้น่ากินมาก สงสัยมันคงจะอร่อยจริงๆ ปะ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 ทำงานให้จบครับ ตั้งใจทำงาน อะไรคือป้าย stop วะ สแกนก่อนดิ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมัน ป้าย stop มันจะมีสิ่งมีชีวิตจุลชีพเหรอ ผมไม่ยักก็เห็นที่มันจะดูมีอะไรนะ ถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นศูนย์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 ป่ะ มันดูเป็นแค่เศษดินน่ะ ที่มันไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อะ อาจต้องลองมองหมุนๆดูมั้ง หลังมันก็ เอ๊ะ หลังมัน โอ้โห หลังแม่งเห็นแล้วขนลุกสู้เลย มันเห็นถุงขยะที่ไม่ได้เอาไปทิ้งแล้วแม่งมีหนอนขาวๆอ่ะ ตัวเล็กๆอยู่อ่ะ อ๋อ เป็นแมลงเหรอ เหมือนพวกไรฝุ่นป่ะ แมลงตัวเล็กๆ ไทโลฟากัส พูเทรสเซนเทียเหรอ ศูนย์ศูนย์สี่สอง ไทโลฟากัส พิวเทสเซนไทเอ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อไรฝุ่น เป็นไรขนาดเล็กที่โปร่งใส ที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง มักพบในบริเวณที่มีราหรือเศษอินทรีย์ที่เน่าเปื่อย ไรฝุ่นกินเชื้อราเป็นอาหาร ทำให้พบเห็นได้บ่อยในที่ชื้น หรือบริเวณที่ถูกน้ำท่วม แม้โดยทั่วไปจะไม่เป็นอันตราย แต่การพบไรฝุ่นอาจบ่งบอกถึงปัญหาความชื้นซ่อนอยู่ และอาจทำให้เกิดอาการแพ้ในผู้ที่มีความไวต่อไรฝุ่นได้ ผมว่าใช่ครับ อันนี้เราสรุปที่นี่ดีกว่า สรุปที่ ศูนย์ศูนย์สี่สอง ครับ ศูนย์ศูนย์สี่สอง ขึ้นหลังป้ายแต่ไม่ได้กินเหล็กอยู่ในที่ชื้นพวกเหมือนจะเป็นก้อนดิน อาจจะใช่ ปะ เสร็จแล้วก็เอาออก เล่นเพลินเลยกู <laughs> เห็ดเงาเงาของเราสองสามคน เห็นก็รู้เลยว่าเจ้าหญิงพีชน่าจะชอบแน่ๆแบบนี้ แต่เป็นเห็ดประเภทที่ไม่น่าจะเจอในดินแดนของมาริโอนะ รูปทรงรูปร่างความโค้งมนและความใหญ่ของหัวเนี่ยมันน่ากินจริงๆ ดูหน่อยดิ อ่า อันนี้ไงอันแรกที่เจอ อันนี้ก็คือ <laughs> สวัสดีทุกคนทานข้าวกันหรือยังกินให้อร่อยนะครับ มันคือมูคอเฮลิโอไซคลิสนะครับ ศูนย์สองหนึ่งสี่ ปะ และเกมมันจะจบเมื่อไหร่อะ ผมก็เล่นเพลินเลย เฮ้ย เป็นสนิมแบบนี้ผมว่าได้เจอไอ้ปลวกปลวกกินเหล็กแน่นอน นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว มันจะอยู่ตัวเดียว มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นนะครับเนี่ย ตัวเล็กมาก ห้าสองเก้าศูนย์ นะครับนะ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังแล้วกันนะ อันนี้ยังเมื่อกี้ไม่ได้แปลนี่นะ อาคาลัสเฟอร์ลูกิเนียสเหรอ หรือที่รู้จักกันในชื่อไรสนิม เป็นไรขนาดเล็กที่มีลักษณะเด่นคือลำตัวสีแดงและมีขาแปดขา ไรชนิดนี้มักมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เมื่อโตเต็มวัยอาจจะเห็นเป็นจุดสีแดงเล็กๆ ไรสนิมมักพบในบริเวณที่มีสนิมเกาะ เนื่องจากอาหารของพวกมันคือโลหะที่เกิดสนิม การพบไรสนิมบ่งบอกถึงบริเวณนั้นมีความชื้นสูงและโลหะกำลังเกิดการเสื่อมสภาพ แสดงว่า เจอสนิมกินเหล็กไม่พอเจอไรสนิมมากินสนิมต่ออีกทีนึงกูบอกเลยหนังชีวิตชัดๆห้าสองเก้าศูนย์นะครับนะ ผมแม่งงานโคตรดี ไม่พลาดสักแอะ ชิ้นนี้แปลกๆแฮะ รู้สึกเหมือนแบบถ้าเกิดเปิดฝาโดนเกาะหน้าเลยอะ ชิ้นนี้ดูแปลกๆไม่น่าไว้ใจสุดๆ มันคือวัตถุชนิดไหนอ่ะ ตัวตนของแกคืออะไรอ่ะ ไม่ค่อยอยากเปิดเลยอ่ะ <laughs> เห็นแต่หนวดไม่เห็นหน้าไม่เห็นปาก มีรูปลักษณ์ ใกล้เคียงกันไหม ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กครับ งั้น แกเป็นตัวอะไร เฮ้ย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 อย่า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  กูว่าแล้วไปไหนแล้ววะ ตามหลักผมควรต้องส่งไปห้องถัดไปให้เป็นภาระของเขาใช่ไหม ถ้ากูเปิดกูโดนแน่ๆเลยยังดีที่แค่เอาแม่งเอาเปิดเอาเปิดให้กูด้วย สวัสดีครับทุกคนผมชื่อน็อตนะครับ วันนี้ผมมาทำงานเป็นนักวิจัย ผมแค่สงสัย ว่าคราบสีน้ำเงินตรงนั้นน่ะ มันเป็นของใคร หน้าที่ของผม คือการกลับออกไป อย่าเป็นคนขี้สงสัยนะครับ ต้องขี้สงสัยแล้วแหละครับตั้งใจว่ากูตั้งใจทำงานมาก ไม่มีปุ่ม อะไรด้วยและตอนนี้คือจะสามทุ่มแล้วถ้าผมเสียงดังตอนนี้ก็เรียบร้อยเอ้ย ลูกแมวเหรอผมเจอลูกแมว สวัสดีแมวเหมียวไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะครับแต่ผมนั่งยองไม่ได้อะ สามสองและหนึ่ง นี่ไงลูกแมวโธ่เอาไว้เยียวยาหัวใจที่เจ็บปวดของฉันสินะ มันคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่า การขึ้นลิฟต์ออกไป <laughs> สวัสดีครับ ชื่อน็อตนะครับ มาทำงานวันแรก เผลอๆมาทำวันเดียวได้ครับ เผลอเผลอ เผลอเผลอเฮ้ยแม่ง โอ้ my god แม่งเลยกูว่าละเชียว โอ้ยแม่งจำอย่างแรงเลยเจ้าสัตว์ประหลาดนี้มันกระโดดเกาะที่หน้าของเราในขณะที่วิสัยทัศน์ของเรานั้นค่อยๆเบลอลงเรารู้สึกว่าร่างกายเรากำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เชี่ยน่ากลัวจัด เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บรรยากาศทำมาโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันสิ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือฉากจบยังไงแต่เดี๋ยวอะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ลองฉากอื่นดูเอาเวไหนดีวะเล่นให้พลาดเหรอถ้าพลาดบ่อยๆจะเป็นยังไงอะอ่ะครับกูศูนย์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 กูไปละนอตตี้กับความทำงานขี้เกียจของเขา ตั้งใจเล่นก็ตายงั้นกู โอ้แต่ แต่มันก็มี ครับผมสวัสดีครับ เริ่มโกรธสินะ มั่วเลยกูทีนี้กูมั่วเลย ปะ เฮ้เฮ้เฮ้อ่านด้วย เราเสียใจที่ต้องบอกคุณว่าสถานะการทำงานของคุณถูกยกเลิกจากการค้นพบว่าคุณนั้นทำงานล้มเหลวโปรดออกไปโดยทันทีเฮ้ยก็รอดกลับไปดีกว่าตายแล้ววะคุณผิดพลาดในการทำงานซึ่งนั่นทำให้คุณถูกไล่ออกหรือรอบนี้ผมตั้งใจเล่นไปจนถึงเจอพี่ปลาหมึกแล้วก็ส่งให้เพื่อนจัดการครับและรอบนี้เกิดสภาพมันกลับมาแบบเดิมผมจะตั้งใจออกไปโดยที่ไม่หันกลับไปโดนจ้ำใส่หน้า ลองดู <laughs> เจ้าเก่าเจ้าประจำมาเรียบร้อย รอบนี้ลองส่งไว้เพื่อนไหม ไว้เจอกันนะเพื่อนเอ๋ยกูซาลูทเลยจริงๆอยากใช้มือขวานะแบบไม่ได้ต้องจับเมาส์เอาสลับเลย เจอกันนะเพื่อนเอ๋ยไม่ใช่หน้าที่กูแล้ว เอา error มันน่าจะแฝงตัวเข้ามาในโหลแก้วนะครับตัวนั้นเดี๋ยวกูต้องทำไงอะ <laughs> กลับได้ไหม ไฟฟ้ายังไม่ดับใช่ไหมอันนี้หรือดับแล้ว อ๋อมันเกาะหัวแบบนั้นไง ใกล้ๆได้ไหมอยากเห็น น่ากลัวดีว่ะกูไปละ อ่า อ่า <laughs> กินพี่ไม่ทันหรอกไอ้น้อง What the fuck อย่าหันหลังน็อตอย่าหันหลังอย่าหันหลังน็อตอย่าหันหลังอย่าหันหลังน็อตอย่าหันหลังคนจริงเขาไม่หันหลัง กูไปละ คุณหนีออกมาจากตึกได้ <laughs> อันนี้คุยคุยกับน้องในแชทนะครับน้องก็บอกว่าพี่ลองนี่ดูไหมล่ะลองตอนที่ว่าข้าวเที่ยงมาถึงอ่ะลองแย่งมาให้กินให้หมดเลยดูว่าจะเป็นยังไง ก็ลองดูไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับนะมาลองดูซิว่าถ้าเกิดเราหยิบทั้งหมดไปกินนะ โอ้จบแล้วนึกว่าจะเอาไปกินได้ โธ่ ไม่ได้งี้ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับหรือว่าถ้าเกิดผมไปตรงเวเมื่อกี้นั้นแล้วผมวิ่งเข้าห้องไปแมวจะช่วยผมป่ะมีแมวอยู่ตรงมุมอ่ะ Mister Kitty help me please เอาแม่ง bug ติดประตูอีก มานี่ เอ่อ มึงเข้ามาดิ อืมมึงเข้าประตูไม่เป็นเด็ก กูว่าไม่ใช่ละอ่ะกินกูก็ได้มากินกินมากูแต่มันน่ากลัวนะ โดนอะไรละทีนี้ ฉันกับพี่เขาหลอกอ้าวยูได <laughs> คือยังไงแค่นี้เลยกูตายอ่ะรอบเนี้ย น่าจะเป็นฉากจบอันสุดท้ายที่ผมยังตกหล่นอยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่สิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดก็คือเจ้านี่ครับมันเป็นชิ้นเดียวที่สแกนแล้วอ่ะเราไม่เจอนะครับกับของที่อยู่ข้างบน แล้วเจ้าจุลินทรีย์เจ้าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นว่ามันจะฝังอยู่กับ host หรือว่าเป็นกาฝากนะครับดูดสารอาหารมา แต่เรายังไม่รู้ว่าที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันเกาะอยู่บนอะไรมันเป็นชิ้นที่ผมว่าแม่งน่าสนใจสุดละชิ้นนี้ ไม่มีอะไร นอตตี้เสียวไส้นอตตี้พาทุกคนมาเสียวด้วยกันขอบคุณผมไม่ได้รู้สึกไปเองใช่ไหมครับว่าก้อนนั้นมันเหมือนกับ หัวคน Help ช่วยด้วย ว่าแล้วเชียวว่าทำไมก้อนนี้มาดูกลมๆไม่น่าไว้ใจแล้วกูรู้แล้วกูจะทำไงต่อทีนี้อยู่ที่ว่า <laughs> เราเสียใจอย่างยิ่งต้องบอกว่าสถานะการจ้างงานของคุณถูกกำจัด เพราะว่าคุณนั้นมีผลการวิจัยที่ค่อนข้างแย่และปลดออกโดยทันที แน่ใจหรือเปล่าว่าฉันทำงานห่วย หรือฉันนั้นทะลึ่งไปรู้ความลับอะไรเข้า เอ๊ะฉันก็เคยอยากออกจากที่นี่ทำไมมันดูเงียบเหงาแปลกๆนะ ปกติทางเดียวที่ออกได้จะต้องเป็นตอนที่โดนพี่หนวดไล่นี่นา แล้วเหตุไฉน มาถึงเดินออกง่ายๆแบบ หนึ่ง ถืออะไรอะครับ <laughs> กูว่าละ กูรู้ความลับนี่ไง คุณรู้มากเกินไป <laughs> กูรู้ความลับมากเกินไปสินะ ที่แรกไอ้หัวเนี่ยผมไม่ได้หมุนเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไอ้เจ้าวุ้นวุ้นบนหัวมันจะกระโดดเกาะหน้า แม่งพอหมุนทีเดียวกูเสียวเลย รู้เลยครับว่าไอ้นั่นมันเป็นหัวคน เมื่อคุณรู้มากเกินไปก็ต้องโดนจัดการ สนุกดีน่าสนใจ หกฉากจบ ตอนเริ่มต้นไม่ได้คิดว่าเกมมันจะมีอะไรนะครับ แต่พอเล่นไปเล่นไป เฮ้ยชอบว่ะ เกมมีอะไรค่อนข้างพอสมควร มีฉากจบแยก มีฉากจบ หก อัน มีคอนเซปต์น่าสนใจ แล้วก็มี jump scare ที่แรงใช้ได้ และบรรยากาศก็ดูดี ผมชอบเกมงานภาพแนวนี้มากๆนะครับนะคล้ายกับที่ Mike Krupnika ทำ คล้ายๆกับที่ Ken Forrest ทำ อันนี้เป็น dev อีกคนชื่อว่า Mad Bug ถือว่าน่าติดตามครับ เกิดรอบหน้าเขามีเกมอะไรทำก็เผื่อผมจะได้โน้ตไว้ ดูจบแล้วชอบกันไหมครับ Microbial Sector คุณรู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตระดับจุลชีพเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน มันมีอะไรที่ผมตกหล่นอีกไหม อะไรที่ผมควรรู้ชื่อเนี่ยผมอ่านผิดไปหรือเปล่า และสิ่งมีชีวิตระดับจุลชีพที่มันสามารถจะฝังรากในตัวเราได้ สูดกินสารอาหารจากเราได้ ยึดรากเราได้เนี่ยมันมีอยู่จริงไหม มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับนะ ดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์ไม่ได้อย่าบอกอยากคุยคอมเมนต์ครับรอลงไปอ่าน และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สนุกมากครับ ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กัน และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีเจอกันครับ